สวัสดี สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน ยิ้มให้กันแล้วมองสบตา ยิ้มให้กันแล้วมองสบตา โอลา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  โอลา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  สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูเฟิร์นทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกครั้งในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง เรารักเมืองไทยนั่นเองค่ะ เวลาที่เราเจอกัน เราจะทักทายกันด้วยคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้ชายเราจะพูดว่า สวัสดีครับ และถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิง เด็กๆจะพูดว่า สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน คุณครูเฟิร์นก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยละค่ะ เด็กๆอยากฟังกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากฟังตบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง โอ้โห เด็กๆน่ารักแล้วก็เก่งกันทุกคนเลยนะคะ ถ้าเด็กๆน่ารักและเก่งขนาดนี้ คุณครูเฟิร์นก็ต้องเล่านิทานให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ฉันรักเมืองไทย เรื่องโดย ชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ ภาพโดย โสภาคดวงแข ฉันรักเมืองไทย สุขใจหนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้มีใช้นานมา ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับนิทานเรื่องฉันรักเมืองไทย ที่คุณครูเฟิร์นได้นำมาให้เด็กๆได้ฟังกันเมื่อสักครู่นี้ โดยนิทานเรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความภาคภูมิใจของเด็กๆที่ได้เกิดและโตในประเทศไทยค่ะ คุณครูก็ดีใจนะคะ ที่คุณครูได้เกิดในประเทศไทย เด็กๆรักประเทศไทย คุณครูก็รักประเทศไทยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่องธงชาติไทยค่ะ เรื่องที่ 2 แผนที่ประเทศไทยค่ะ เรื่องที่ 3 ดอกไม้ประจำชาติไทยค่ะ และเรื่องที่ 4 สัตว์ประจำชาตินั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับธงชาติไทยของเรากันก่อนนะคะเด็กๆ ธงชาติไทยของเราประกอบไปด้วย 3 สีค่ะ ได้แก่ 1. สีแดง หมายถึงชาติค่ะ 2. สีขาว หมายถึงศาสนา และ 3. สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองค่ะ แผนที่ประเทศไทยของเรามีรูปร่างลักษณะคล้ายขวานโบราณค่ะเด็กๆ แบ่งตามวัฒนธรรมได้ 4 ภาคนะคะ คือ 1. ภาคเหนือ 2. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. ภาคกลาง และ 4. ภาคใต้นั่นเองค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยของเรานะคะ ได้แก่ ดอกราชพฤกษ์ หรือเราจะเรียกได้ง่ายๆว่า ดอกคูณนั่นเองค่ะเด็กๆ สัตว์ประจำชาติไทยของเรานะคะ ได้แก่ ช้างนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ประเทศไทยของเราน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้คุณครูเฟิร์นก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำคล้องจองนี้มีชื่อว่า รักเมืองไทยค่ะ แล้วเชิญเด็กๆรับชมรับฟังได้เลยนะคะ คำคล้องจอง รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง เรารักเมืองไทยกับคุณครูเฟิร์นก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ ไว้คราวหน้าคุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรอีก ไว้ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นั้นคุณครูเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย2ชั้น พกเจลแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง และล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่นะคะ